อาจารย์เปาโลคุกเข่าอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเอเฟซัส รู้ไหมว่าเอเฟซัสเนี่ยดำรงคงอยู่ได้เพราะว่าอาจารย์เปาโลทำไม
อธิษฐาน
อธิษฐานเผื่อ
อธิษฐาน
เรารู้ไหมว่าอาจารย์เปาโลอธิษฐานเผื่อคริสตจักรเอเฟซัสเป็นยังไงบ้าง ผมจะสรุปที่ทุกครั้งนะครับในทุกวันอาทิตย์เนี่ยอาจารย์จะสอนก่อนเสร็จแล้วจะเหลือให้10 นาที ให้สมาชิกมาสอนคนที่สองที่จะขึ้นมาสอนก็คือใครนะ
น้องแอน
พี่แอนแล้วก็เฮียปิงแล้วก็พึ่งแล้วก็เสียแล้วก็ซาร่านะครับต่อกันมาใช้วิธีไงก็ได้ หลังจากนั้นแล้วอาจารย์จะขึ้นมาสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าทำไมต้องมีการอธิษฐานเพราะว่าพวกเราเปิดเอเฟซัสดูบทที่3เอเฟซัสบทที่3นะ ข้อที่18และ19เอเฟซัสบทที่3ข้อที่18และ19
ได้ไหมคะ
18และ 19เอเฟซัส18
กาลาเทียเอเฟโซ
19ไปเจอยัง
เอเฟซัสบทที่ 3
1 2 3ท่านก็จะได้มีความสามารถหยั่งรู้พร้อมกับธรรมิกชนทั้งหมดถึงความกว้างความยาวความสูงความลึกหมายถึงอะไร เพื่ออาจารย์เปาโลบอกว่าคริสตจักรเอเฟซัส
ที่สาม
ที่อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอาจารย์เปาโลอธิษฐานเผื่อและบันทึกอยู่ในเอเฟซัสบทที่3ข้อ18 19ก็คือว่าคริสตจักรเอเฟซัสสามารถหยั่งรู้ถึงความรู้ของพระเจ้า สามารถหยั่งรู้ถึงอะไรความกว้าง
อืม
ความยาวความสูงและความลึกถ้าไม่อธิษฐานเราจะไม่มีทางรู้ถึงความกว้าง พระหัตถ์พระเจ้ากว้างใจพระเจ้ากว้างมือพระเจ้าหยั่งลึกได้ลึกซึ้งในจิตใจของเราเราจะไม่มีสามารถทำได้เพราะฉะนั้นการอธิษฐานจึงเป็นสิ่งสำคัญก็คือว่า จะต้องให้เราเข้าใจว่า ในคริสตจักรเอเฟซัสได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่างเต็
ล้น
มล้น ได้รับความไพบูลย์อย่างเต็มล้นคือการอธิษฐานถ้าเราไม่อธิษฐานเราจะไม่มีความไพบูลย์อามสอนแล้วนะครับว่า what อะไร when
What when where why
where why
how
และ how สิ่งเหล่านี้คือการลำดับที่ให้ความเข้าใจและคริสตจักรจะอยู่ได้เอเฟซัสอยู่ได้เพราะอะไร
การอธิษฐาน
การอธิษฐานของสมาชิก
ทำอีกอ่าฮะ
การอธิษฐานของธรรมิกชนช่วงนี้เราอยู่ในการเตรียมส่วน คนที่ชื่อว่าเอปาฟรัสหรือเอปาโปดิพัสเนี่ยเขาทุ่มเทรับใช้ที่โคโลสี ที่จากที่โคโลสีอยู่ได้ไงพวกเราดูโคโลสีบทที่4ข้อ12โคโลสี
บทที่ 12 บทที่4ข้อที่12
บทที่4ข้อที่ 12 วันนั้นเรามีแขกมาเยี่ยมด้วยใช่ไหมเนี่ย
เป็นน้องโย
โจเซฟกับใครนะ
คุณพี่ใคร
สวัสดีค่ะ
พี่พี่มาจากเชียงใหม่
บ้างแนะนำ
เชียงใหม่ใช่ไหมขอต้อนรับนะครับปรบมือนะครับ
ครับ
อ่า
ขอแนะนำตัวหน่อยดีไหม ชื่อเอมี่
ชื่อออยค่ะ
ชื่อออย ชื่อทีมนะครับขอบคุณมากนะครับที่มาเยี่ยมความจริงวันนี้เนี่ยเราเป็นการทำความสะอาดคริสตจักรแต่พอดีว่ามีการขึ้นมาฝึกหัดในการเป็นผู้นำอย่างดีนะครับที่เราจะมีการสอนอยู่ <laughs> อย่างน้อยเรามีการสอนอยู่ หัวข้อเราจะแบ่งให้ผู้นำแต่ละคนมาฝึกสอนแต่ละอาทิตย์อาทิตย์หน้าจะเป็นแอนอีกอาทิตย์หน้าจะเป็นปิงหัวข้อที่ให้คือฝึกประมาณ10พยายามประมาณ10นาทีนะ ถ้าไม่รวมอารัมภบทรวมทั้งหมดก็ประมาณ12นาทีกลับไปดูที่ฮาบากุกได้ เราดูโคโลสีบทที่4ข้อ12โคโลสีบทที่4ข้อ12ใครคนนี้ชื่ออะไรเอปาพลัส นี่เป็นใคร
เอปาพลัส
เอปาพลัสเป็นคนหนึ่งในพวกท่านและเป็นผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ฝากความคิดถึงมายังท่านด้วย เขาสู้อธิษฐานเผื่อท่านอยู่เสมอหวังจะให้ท่านเจริญเป็นผู้ใหญ่และ
บริบูรณ์
บริบูรณ์เห็นไหมถ้าเราไม่มีการอธิษฐานเผื่อคริสตจักรที่โคโลสีนั้นก็จะไม่สามารถเติบโตได้เอเฟซัสก็เติบโตไม่ได้ คนที่ชื่อเอปาพลัสก็คือคนหนึ่งที่เข้าใจเรื่องการรับใช้ ถ้าเราจะรับใช้ได้ต่อเมื่อเราเรียนรู้จักการ อธิษฐานถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องการอธิษฐานการรับใช้เราจะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มด้วย3คนเรียนเรื่องเรามี3คนสำหรับฝึกการอธิษฐานอีก3คนเนี่ยเฮียปิงจะเริ่มสอนงานของคริสตจักรคือ กิจการเพราะฉะนั้นอธิษฐานกับกิจการเนี่ยมันเป็นคู่กัน เอาแล้วทีนี้เรารู้แล้วว่าทุกคนทุกแห่งเนี่ยในยุคทุกสมัยเนี่ยจะจำเริญหรือเสื่อมลงขึ้นอยู่กับการอะไร
อธิษฐาน
อธิษฐานเพราะว่าถ้าเราจำเริญขึ้นเราจะสู่ความไพบูลย์เหมือนกับเอเฟซัสถ้าเราจะเหมือนคริสตจักรที่ โคโลสีเนี่ยเอปาพลัสเนี่ยบอกว่าเราจะสามารถเป็นผู้ใหญ่บริบูรณ์ในความเข้าใจถึงน้ำพระทัยพระเจ้าใน ทุกสิ่งเราจะเข้าใจน้ำพระทัยทุกสิ่งเอปาพลัสบอกว่าคริสตจักรต้องอธิษฐานถ้าไม่อธิษฐาน ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เอาแล้วทุกคนทุกแห่งจึงต้องมีการอธิษฐานดูต่อในเอเฟซัสบทที่ ดูในเอเฟซัสบทที่4กลับมาเอเฟซัสบทที่4ไปนะครับ ข้อที่13
เอเฟซัส
4ข้อที่13เอเฟซัส4ข้อ13 1 2 3จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าจนกว่าเราจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มขนาดในความไพบูลย์ของพระคริสต์เห็นไหมครับการอธิษฐานจนกว่าเราจะทำไม เต็มไพบูลย์ซาร่ายังกลัวว่าจะทำไม สอนไม่ได้ เฮียปิงบอกว่าเฮียปิงไม่กลัวเฮียปิงเก่งมากชำนาญเลย คนที่ใจเต้นๆคือซาร่าอยู่ใช่ไหม ซาร่ายังไม่รู้ทำยังไง คุณลินดาไม่เป็นไรคุณลินดาเนี่ยมีเวลาฝึกหัด12อาทิตย์
Stage fright
คุณลินดาเนี่ยมีเวลาหัด12อาทิตย์นะ วันนี้อาทิตย์แรก นะ
โอ้12 อาทิตย์
อัด12อาทิตย์อาทิตย์แรกคือ
ปีหน้าที่คนไง
พี่อ๋ำเสร็จแล้วนะอาทิตย์ที่2คือแอนิต้า
ค่ะ
อาทิตย์3เฮียปิงอาทิตย์4คือพิงพึ่งอาทิตย์ที่5คือเสียที่6คือซาร่าอาทิตย์ที่6คือชมพู่อาทิตย์7คือเจี๊ยบอาทิตย์ที่8คือเป้งอาทิตย์ที่9ถึงแอดและใจเต้นอยู่ที่9แอด10 1 2 3 4 5อาทิตย์ที่5คือบรูซ และอาทิตย์ที่บรูซจะมาฝึกแล้วนะเนี่ย อาทิตย์สุดท้ายคือลินดาลินดาสุดท้ายเลยไม่ต้องกลัวเอาความสำเร็จของทุกคนมารวมกันจำของทุกคน
อ่านเอาเองนะจำ
จำให้ดี
ลอกข้อสอบ
ลองถึงความไพบูลย์เพราะฉะนั้น
เอาความล้มเหลวของทุกคน
คริสตจักรจะต้องเริ่มต้นอธิษฐานถ้าคริสตจักรไม่อธิษฐานอย่างไรครับจะไม่รู้ถึงความไพบูลย์จะไม่บริบูรณ์ในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานเพราะว่าอะไรวิญญาณของอธิษฐานคืออะไร ก็คือการอุทิศตน อุทิศตนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระพี่บอกว่างี้เฮปิง ไม่มีการอธิษฐานที่แท้จริง ปราศจากการอุทิศตนหมายความว่าอะไรแป๊ะ เขาบอกว่าไม่มีการอธิษฐานที่แท้จริงถ้าหากปราศจากการอุทิศตน
ก็ถ้าเราไม่มีใจให้กับพระเจ้า
อืม
มันอุทิศตนก็ไม่ได้
คำอธิษฐาน ใช่มันก็ไม่มีประโยชน์
มันมาจากการอธิษฐานเรียนรู้จักอาหารจริงๆการอุทิศตนถึงเกิดขึ้นได้
ใช่
บางคนอยากจะรับใช้แต่ไม่รู้จักการอธิษฐานมันไปด้วยกันไม่ได้ นะการอธิษฐานและการอุทิศตนเนี่ยมันเป็นเกียรติยศมันเป็นตราประกาศนียบัตรของพระเจ้าที่ให้กับเราอธิษฐานและอุทิศตนสองอย่างที่เราฝึกมาวันนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องอธิษฐาน กิจการเนี่ยการอุทิศตนละ
อืม
ทีนี้ไม่มียุคไหนสมัยไหนนะครับที่จะมีพลังได้เท่ากับพลังของการอธิษฐานต้องจำไว้ให้ดีนะถ้าเราขาดการอธิษฐานจะไม่มีฤทธิ์เดช ถ้าเราขาดการอธิษฐานหัวใจเราจะไม่เต้นพี่อาร์มบอกว่าการอธิษฐานคือบันไดที่ทำไม
ไปสู่สวรรค์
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 อธิษฐานก็คือว่าถ้าเราไม่อธิษฐานหัวใจเราไม่เต้น เราไม่เต้นมันจะเดินขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะว่าเป็นภาพที่ไปด้วยกันการจะขึ้นไปสู่ข้างบนได้เนี่ยมันจะไปสู่สง่าราศีเพราะฉะนั้นถ้าเราอธิษฐานอยู่ถ้าอธิษฐานน้อยจำดีๆนะครับถ้าเราอธิษฐานน้อยการหลงผิดจะเยอะ ถ้าเราอธิษฐานน้อยการเสียสละเราจะน้อย ถ้าเราอธิษฐานน้อยเราจะนับถือรูปเคารพเยอะ ถ้าเราอธิษฐานน้อยการอุทิศตนเราจะน้อย ถ้าการอธิษฐานเราน้อยการรับใช้เราจะรับใช้แต่ปาก เห็นนี่ยัง
ใช่
ว่าการอธิษฐานนี้สำคัญมากถ้าเรารับใช้ด้วยหัวใจ นะเราต้องมาจากสิ่งที่เรารับใช้ก็คืออธิษฐานและอุทิศตนเหมือนบันไดนะครับที่จะขึ้นไป อธิษฐานน้อยเมื่อไหร่หลงผิดได้เมื่อนั้น อธิษฐานน้อยเมื่อไหร่เสียสละไม่ได้เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่การอธิษฐานหมดอำนาจแห่งการอธิษฐานของธรรมิกชนจึงมีพลังและฤทธานุภาพในการสร้างชีวิตของคริสตจักรบุคคลแห่งการอธิษฐานที่ยิ่งใหญ่บุคคลคนนั้นจะมีวิญญาณจิตที่เข้มแข็ง
พลัง ใช่
เพราะฉะนั้นการอธิษฐานจริงไม่มีวันตาย การอธิษฐานจะอยู่กับเราจนชั่วชีวิตและการอธิษฐานนั้นจะมีทั้งกลางวันกลางคืนตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายเราจึงใช้เวลาการอธิษฐานเพื่อจะรู้ว่าเราจะทำสิ่งใดในการรับใช้พระเจ้าสรุป ก็คือว่าการอธิษฐานวันนี้ที่เราเริ่มต้นพี่อ่านเริ่มต้นให้เรานะครับความจริงพี่อ่านมีของขวัญแจกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะไม่กล้าเดินกลัวกล้องมัน
<laughs>
ยังไม่มีใครตอบคำถามเลยเนี่ย
เฮ้ยใครตอบคำถามจะถามไหมอ่ะ
จะแจกอยู่ดีเหรอ
<laughs> กลัวเวลามันไม่พอ
อะไรไม่พอโอเค
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้พี่อามแจกให้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะจบสั้นๆอาจารย์จะสรุปสิ่งที่เราทุกครั้งที่เราสอนเสร็จอาจารย์จะขมวดปมให้กับเราไม่ต้องกลัว ซาร่าสามีสอนถูกก็ได้สอนไปเถอะเพราะนี่คือการแบ่งอะไร
แบ่งปัน
แบ่งปันอาจารย์
ใช่
ยังจะมาเขาเรียกให้เราดูบทเรียนที่
ค่ะ ใช่
สรุปให้
ให้ไปเป็นบทเรียนที่เราเรียนมาแล้ว คำเทศนาที่พี่อามไปหาคือคำเทศนาที่ทำไม
อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานอาจารย์อาจารย์
เอามาแล้ว
ที่อาจารย์สอนมาแล้ว
ใช่ ค่ะ
อย่าไปเอานอกโลกนะ ไม่ต้องเอาที่ไหนเอาจากหลักข้อเชื่อที่เราเรียนแล้วเพราะว่าเราจะได้เอามาขมวดปมเราเรียกว่าโครงการนี้ว่าอะไรโครงการแห่งการเรียก
<laughs> ใช่
เรียกธรร
ธรรม มิกชน
มิกชน
10 นาที โครงการนี้เรียกว่าโครงการ
โครงการเรียกธรรมิกชน10 นาที
เรียกธรรมมิกชน 10 นาทีพวกเราจะเป็นธรรมิกชนธรรมิกชนคืออธิษฐานมีชีวิตที่บริสุทธิ์และชีวิตแห่งการรับใช้นะจำให้ดีนะเพราะฉะนั้นที่หน้าก็คือเป็นแอนนะเฮียปิงก็อีกอาทิตย์หนึ่งยังมีเวลาอยู่นะครับเอาละทีนี้เราอธิษฐานปิดแล้วเราจะแบ่งช่วยกันทำความสะอาดนะครับเราจะอยู่ข้างหลังว่าทำความสะอาดเราจะทำปิดอีกครั้งหนึ่งพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เรามีการเรียนรู้เรื่องการอธิษฐานเป็นสัปดาห์ที่5ที่สมาชิกทุกคนจะมีโอกาสแบ่งปันเราขอบคุณสำหรับแขกที่มาเยี่ยมขอพระบิดาเจ้าสถิตอยู่ด้วยอวยพระพรเช่นเดียวกันอวยพระพรในการทำความสะอาดพระวิหารของพระเจ้าเพราะว่าการทำความสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าพระวิหารของพระเจ้าจะได้มีสง่าราศีอวยพรในเวลานี้และอวยพรในช่วงเวลา5 โมงที่เราจะขึ้นมาซ้อมเพลงวันขอบคุณพระเจ้าฝากมอบทุกสิ่งฝากมอบสำหรับแอนนิต้าที่จะเตรียม6 คนที่จะทำเตรียมการสอนเตรียมการแบ่งปันเตรียมพระคัมภีร์พระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปันกับสมาชิกทุกคนเป็นโครงการที่เราจัดตั้งขึ้นเพื่อเรียกธรรมิกชนให้มารับใช้ในเวลาสั้นๆเพียง10 นาทีเราจะสร้างผู้นำได้อย่างมากมายด้วยพระคำพระวจนะพระเจ้าซึ่งมีฤทธานุภาพจึงขอขอบคุณในทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนโอเคนะเราสั้นๆดูซิว่าเราจะ
อาเมน
แบ่งงานกันได้ยังไงบางคนอยู่คนไม่อยู่ห้องนมัสการชมพู่กับลินดาชมพู่ไม่อยู่แล้ว ลินดาก็เราหาใครช่วยเวทีข้างล่างเป็นซาร่า นะซาร่าอยู่เวทีข้างล่างบันได ขึ้นลงข้างล่างนะครับ